เมื่อเราได้ภาพที่ต้องการแล้วนะครับ ต่อมาเราจะทำการใส่ตัวหนังสือ นะครับคำว่ามวยไทยด้านบนนะครับ เราจะใช้เว็บในการทำนะครับ ก็คือ เว็บนี้นะครับ เมื่อเราได้ภาพมาแล้วนะครับ ใส่ตัวหนังสือที่ตรงนี้นะครับ ตัวทีมา คลิกหนึ่งทีนะครับ พิมพ์ไปนะครับ มวยไทย เราก็พิมพ์ลงไปครับ ต่อไปให้เราทำการใส่สีตัวหนังสือนะครับ กดที่ตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนสีนะครับ คราวนี้เราอยากได้ตัวหนังสือเป็นสีทองนะครับ เฉดสีทองนะครับ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ โค้ดสีทองก็คือ DAA 520นะครับ เราก็เอามาใส่ตรงนี้เลยนะครับ ก็จะได้เฉดสีทองมานะครับ แล้วก็ทำการ เปลี่ยนฟอนต์ตรงนี้นะครับ เราก็เลือกฟอนต์ที่เรา หามานะครับ แล้วเราอยากได้สีของขอบนะครับ ขอบตรงหนังสือเราก็กดที่ตรงนี้2ทีนะครับ เลือกตรงนี้นะครับ ปรับสีตรงนี้ได้นะครับ แล้วเราก็ปรับขนาดนะครับ กดโอเคไป ปรับขนาดให้สวยงามนะครับ เราก็จะได้แล้วนะครับ